วันนั้นเอาหัวโขกเล่นใจว่า จับได้เว้ยโอ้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 ตีหำอื้อ โอ้เจ้าโอ้เจ้า เจ้า เอาเอาเอาความมันยังไม่จบนะครับ จะปั๊บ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 อือหือ จะปั๊บปั๊บอือหืออือหือ ไม่ มาเนี่ยคือว่าตาย หมาก็จะบอกว่า กูตายโดนละจอย กูตายแล้วตายอีกย้อนมึงนี่แหละ อ๋อ นี่แน่ ปล่อยกูไปเถอะจอย จะไปไหนจ้าสุดที่รัก ขอจับดาบทีเออ จับแบบนี้ไม่ต้องจับหรอกหมาบอก เออ ทั้งเตะ รักเธอฉันรุนแรง อือหือ ทั้งเข่าทั้งแทง จุกสิครับอือหืออือหืออือหือ รักนี้สุดพิศวาสครับ มนต์รักบักจ่อยโอ้โหเหยียบหัวเลยเราจะจมดูหลายนี่เนี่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 ยจะจมดูหลายนี่เนี่ย แม่ ปัดเหนียวอะไร นี่เนี่ย จมดูหลายใช่ไหมนี่เนี่ยนี่เนี่ยเตะเลยนี่เนี่ยจมดูหลายบอนี่เนี่ยไอ้จือแทงอือ อืออือจมดูบอนี่เนี่ย ไม่คนพูดจมดู ที่ผมจะเป็นเด็กผมไม่เล็กนะครับขาหลังผมนะ ปิกจูผมนี่บักดาวยังสู้ไม่ได้เลยปิกจูผมอะบอกว่าเลย บักดาวมันใหญ่กี่ตัวละ ดาวอะ นี่ดูขาหลังผมเป็นไงล่ะ เอ้ย มาหนีแล้ว <laughs> ดูหน้าตาม้าแบบโกรธมากน้อง โกรธมากเลย อยู่ไกลมือกระตีนบักจอยแล้ว แล้วก็เป็นบักเสืออะไรต่อไป นี่แน่บักนี่น้อยบอกดูเดี๋ยวฮะ ฮะ อืมเก่งสีเหลืองนี่มันแยงตามากเลยนะ อืมอืมอืม อืม เฮ้ยชนชนเหล็กโอ้โอ้เซเซเซ เซมากุเตะแต่บอกนี่ เออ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 จะจะจะโอ้โหนักเลงอ่ะปัดเหนียวเลย ฟาดปากเลย เซมากุเตะ เออจุดจุด อาจจะไป จะไป โอ้ยเกิดไปแล้ว โอ้บักนี่ไหม ตายกูตายเก็บกูมาทีนี้เรียบร้อยเลย พอดี ระเบิด สร้างจะมันลักเกือบคอย นั่นนั่น โอ้เขาไปเอาพะนะ เขาไปเอาจะได้ออกมาอยู่บ่ เข้าไปเอาไม่ได้ออกมาเนี่ยครับมันเอาไปใส่ใส่อยู่ดึงไปเลยครับ แสบบ่อสีเหลืองนะ ไอ้ยะปะเป็นน้ำ เดี๋ยวผมไปเอาเองนะครับผม อย่าเด้งอย่าเด้งอย่าเด้ง คุณมาพอดีนะครับผมตามหาคุณ สองครั้งแล้ว
โอ้ยไปงานครับ
คุณไปไหนมาครับผมสวัสดีครับ
ผมไปกรุงเทพมาครับ
ไปทำอะไรครับ
ไปช่วยอ่าไปงานศพเขาครับ
อ๋อ
งานศพญาติ
แล้ว คุณมีโครงการอะไรยังไงครับนี่
ว่าจะทำคอกครับทำคอกให้น้องจอย
ทำ ทำรั้วนะเหมือนที่ผมทำอ่ะนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วทำถึงไหนครับ
ก็เนี่ยครับอ้อมนี้ไปถึงนู่นครับตรงสระน้ำนู่น
อื
ว่าจะอ้อมสระน้ำ
ม แล้วก็ปล่อยให้เขาเล่นอย่างงี้ป่ะ
ปล่อยเขาเล่น ปล่อยเขาเล่นน้ำเล่นอะไรไปเลย
โอ้โห โครงการนี้มากี่เปอร์เซ็นต์แล้วคิดว่า
ก็ได้ได้ครึ่งแล้วครับ
ได้ครึ่งแล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ใช่ครับ
อ๋อเราอยากผมก็เลยบอกว่าอยากประชาสัมพันธ์ เอฟ ซี ครับ
ครับ
ท่านใดอยาก ช่วย
ครับ
พ่อจอย
ก็
สามารถทักเข้าไปได้ที่ เบอร์อะไรบ้างมีเบอร์ติดต่อไหม
เอ่อก็ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์แปดสอง ครับ หนึ่งสี่สาม หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ นะครับผม
อืม
ครับ
นะครับสามารถติดต่อมาที่พ่อจอยได้หรือว่าไปดูในช่องของจอยได้นะครับ
ครับผม
แต่คุณลองมาชี้ให้ดูหน่อยครับว่าตรงไหนบ้างไปยังไงมันเป็นยังไงอะไรยังไง
ก็ มานี่ครับ จากนี้นะฮะ มาถึงนี่นะ
อ๋อ
มาถึงนี่นะฮะ ก็ตรงนี้จะเอาไว้เป็นเวลา
อ๋อ
เอฟ ซี เข้ามาก็จะได้มีที่ว่าง
อ๋อ
การ คือผมไม่ได้ใช้
แล้วก็
ผมไม่ได้ใช้เสา ใช้เสาตรงนู้นครับ
ใช้เสาอะไร
ผมใช้เสาต่างหากเลย
เสา
คือผมไม่ได้ ผมไม่ได้
อ๋อแล้วใช้หน้าเดิมไหมหรือว่าใช้หน้าใหญ่ อันนี้มันหน้าหก
หน้าผมใช้หน้าห้า ห้านิ้ว
ผมก็หน้าห้าไปดูได้หน้าห้า
อ่าหน้าห้าอ่า ก็ คือ คือตัวเนี้ยผมจะไม่แตะต้องเลย
อืม
ผมจะเอาเป็นเสาใหม่เลย
เสาใหม่เลยเออ
เพราะว่าตัวนี้ผมกลัวมันดันแล้วมันโคลงเคลงไปถึงข้างบน
อืมอืม
ครับ ก็เลยกะว่าทำเสาใหม่ เอาเสาใหม่หมดเลย
อืม
ครับ แล้วก็สูงก็ประมาณเมตรหกสิบ
เออ
ครับ คือนับตั้งแต่พื้นนะครับ ไม่ใช่นับตั้งแต่ข้างล่าง
เมตรหกสิบ
เมตรหกสิบ
เออ
สูงประมาณผมนี่แหละครับ
อืม
ครับ แล้วก็มานี่ครับ
อืม
มานี้แล้วก็มานี้ครับ
อันนี้ ก็ไป
แล้วก็ยิงไปนี้
แทงเขา
ยิงไปนี้ครับผม
อืม
ยิงไปนี้
ไปนี่
ครับยิงไปนี้
อ๋อ แล้วก็ปล่อยเขาเล่นน้ำนี่เลย
ครับแล้วก็อ้อมนี้ครับ
เอานี่ไปเลย
อ้อม แล้วก็ปล่อยให้เขาเล่นน้ำไปเลยครับแล้วก็ไปอ้อม
อืม โอ
คือมันใช้เสาประมาณสิบห้าเสาครับ
้ สิบห้าเสา
สิบห้าเสาแต่มันจะหนัก ตัวที่เป็น อะไรอะ
แทง
ตัวที่
นี่ผมลองไปสั่ง สั่งมา
ผมเอาหน้าสามอันนั้น
ผมใช้หน้าห้าเลยนะ มันใหญ่เกิน
ไม่ไม่ตัวตัวนี้ครับตัวบังตัว
ใช่ นั่นแหละ
ห้าเลยเหรอ
มันใหญ่เกิน
โอ้ห้ามันใหญ่
ก็เลยลดมาเหลือหน้าสี่
ครับอันนี้หน้าสามครับเอาหน้าสาม
อืม
ครับหน้าสาม
เพราะว่าอยู่บ้านมีแต่ตัว big ๆเลยครับ
ครับ ก็กะว่า ทีนี้มันจะเปลืองมันจะเปลืองตรงนี่แหละครับตัว ตัวเป็นตัวเสาพาดเนี่ย
เออ
เพราะว่ามันต้องทั้งหมดผมเอาไม่ใช่ว่าสามชั้นนะผมทั้งหมดสี่ชั้นกะว่าไม่ให้หัวรอดได้
เออ สี่ชั้นเลยเหรอ
สี่ชั้นครับ
อืม
ครับ
เอาประมาณสี่ชั้นนะครับ
เรื่อง เรื่องเรื่องมันก็เลยเปลืองงบประมาณนิดนึง
อื ม
ครับ
สี่ชั้นนะครับ
กะว่าไม่ให้หัวเขารอดได้
อืมได้ครับผม ไอ้ ไม่ซ่าเลยครับ
ก็นี่นี่ก็จะเอาห่างอยู่ประมาณที่ คือกะว่าตัวเขาตัวเขารอดตรงนี้ได้อย่าให้เขาติด
อ๋อ
ใช่ครับ
รอดได้ตอนนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเขาติดเขาไม่ไปเองครับ
ครับผม
ครับประมาณนี้ครับท่านใดอยากสอบถามอะไรก็ไปดูในช่อง พังบุญหลายจ่อยหรือว่าโทรไปได้ที่ ไอ ดี ไลน์ ที่เราบอกตะกี้ได้เลยครับ
โอ้ครับขอบคุณนะครับผม
ครับผม เราจะมาดูจ่อยปล่อยเล่นกัน แต่ผมคิดว่าของผมน่าจะเสร็จก่อน
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องหน้าหรอกครับผมน่าจะคือเสร็จก่อนอยู่แล้ว
ก่อนคุณ เสร็จก่อนบ่เราก็รอรอดูงานกันครับว่าจะเป็นยังไง
ครับ
เผื่อ
ของท่าน
แม่สาวกับจ่อยลองไปปล่อยดูมันจะชน อันนี้ไหมครับนอนไหมหรือว่า หัวช้างมันจะเข้าไปติดไหมก็ต้องรอดูกันครับ
ของผมไม่น่าจะติดเพราะว่าผมกะว่า
อืม
คือเอาง่ายๆ คือช่างเขาบอกว่า เมื่อกี้ผมบอกว่ามันหามันสามารถลอดได้ช่างบอกว่าเอาไม่เอาสามารถรอดเอาแค่แบบ
อืม
อย่าให้เขารอดได้
อืม อืม
ห่างประมาณสัก สี่สิบเซนหรือเปล่า
อืม
คืออย่าให้เขารอดได้
อืม
ถ้ารอดได้แล้วมันจะติด
อืม
ครับ เออรอยมันไม่ไม่มันรอยอะไรครับมีรอยเขาแทงรอยเขา
เอา <laughs>
แทงหาไปไหน
วันนั้นเอาหัวโขกเล่นใจวะ
อืมนี่
จับได้เว้ยโอ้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 ตีหำอื้อจุกเลยวะ ถึกถึกใจ ถึกใจ
นี่ครับ รอยเขาแทงอยู่
อืม อืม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 
น้อย
อืมนี่ งาเขาแทงนะครับ
อืม
แล้วผมมานาเบิร์ดไม่อยู่เขาเอาหัวโขกเล่นเลยครับว่ะ
อืมกระเด็นเลย
ตั้มตั้มเออ เจ็บบอ เจ็บบอบอเห่ลือครับผม
แน
ชนทอดพ่อมันด้วยนี่นี่
แต่จำมันจำอันนั้นได้อยู่ครับ
เออ
เออ
กัดนิ้วอีก ให้เบิ้งง่าเบิ้งอยู่ไกลๆก่อน
ตกใจไปว่าแต่กัด
ให้ดูงานหน่อยสิ อืม ช่างงาเฉยนะครับ
นี่เป็นไงฮะ อะไรก็เป็นไปได้ครับ
อะไรเป็นไปได้ช่างงาเฉย แสดงว่ายีนของแม่
หนักกว่า
หนักกว่าของ
แรงกว่า ครับ
ของเพศพ่อ
ครับ
บ่ต้องซอย
อืม ไม่ต้องสร้อยนะครับว่าอยู่เฉยไม่ต้องสร้อย
พรุ่งนี้อาจจะออกงานครับ
พรุ่งนี้นะ คุณเพิ่งกลับมาบ่นี่
โอ้ผมเหนื่อยมากเลยครับผม
อืม
ไปอุบล พาเด็กน้อยไปสวนสัตว์ครับ
สวนสัตว์อุบล
ครับผม
เอ้าทำไมคุณไม่พาไปที่นี่
ที่ไหนฮะ
หมู่บ้านช้าง surin
ก็เจอแต่ช้างอ่ะ
เออเจอแต่ช้างคุณรู้จักไหม
รู้ครับผม
รู้จัก <laughs> คุณต้องพาไปหมู่บ้านช้างนะเจอมีแต่ช้างเลย ที่ surin น่ะ พาไปเที่ยวอุบลไปดูสัตว์นะครับ มาถ้ามา surin ก็จะเจอช้าง อืม
อุบลนี่มีช้าง
อืมผมว่าวันหยุดเมื่อกี้ว่าจะพาพวกเพื่อนๆไปเที่ยวหมู่บ้านช้างที่ surin เขาไม่ยอมไปกันนะครับ แปลกเฮ้ยเฮ้ย
ไปไหนไปการบ่
อืม เยอะเฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยบางอันนี้แม่ลืมเบิร์ดตัวนี้
ลืมลืมแม่ไปโดนหลงแม่แล้ว
เออฮะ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 
เฮ้ย
อืออืออือสนใจเหรอ
อืมครับเลย
เตี้ยเตี้ยนะเตี้ยนะ
โอ้ไปพัทยามาด้วยเหรอครับ
ใช่ครับพัทยาครับ
ตดใส่
ผมว่าผมจะนัดผมจะนัด คุณเสือสักหน่อยก็ไม่ได้นัด
โอ้โหคุณพัทยาด้วยบ่
ผมว่าผมจะไปลูกลูกสาวผมอยากไป
โอ้ไปดูสวนนุช
ไปทะเลครับเขาจะไปเที่ยวทะเลเขาอยากไปเที่ยวทะเลแล้วพอดีทีนี้ผมไม่ไหวขับรถเหนื่อยล้าเกินก็เลยได้กลับบ้าน
ทะเล เจ้าเจ้า อืมคุณกลับมาวันไหนนี่
ผมกลับมาถึงวัน วันวันจันทร์
โอ้
ไม่ใช่ถึงวันจันทร์ประมาณเที่ยงคืน
เที่ยงคืน
ตอนเอ่อตอนกลางคืนของวันวันอาทิตย์นะครับเที่ยงคืนกว่า
โอ้โหดีมากเลยครับ เอาว่าใครอยากสอบถามเรื่องอะไรของโครงการจ่อยนะครับ ก็สามารถไปถามพ่อเขาได้หรือว่าครอบครัวของบุญหลายจ่อยได้นะครับในการทำ
ใช่
เอ่อรั้วไว้โอ้โห จุ๊บโอ้โหเป็นด้วยไหม เพื่อเอาไว้ให้ปล่อยบุญหลายเล่นนะครับ
ใช่
โอเคครับสวัสดีครับ